สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ มาดูกันนะหัวข้อนี้นะคะ เช็คแต้มบุญแต้มบารมีของคุณกันนะ มาดูซิว่าณปัจจุบันนี้เวลานี้นะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ มีแต้มบุญแต้มบารมีมากน้อยแค่ไหนนะ อันไหนต้องเติม อันไหนต้องปรับยังไง เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันเลยนะ มาดูกัน พลังงานชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ มาดูซิว่าแต้มบุญแต้มบารมีนะคะของชาวเมถุนมีมากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะอืม <coughs> สุดยอด ใบแรก prosperity นะคะ ตบมือดังๆ nurture โอเค แล้วอะไร โอ้โห energetic movement นะคะ เยี่ยมมาก อืม มาดูต่อ determination โอ้ แม่หมอว่าไพ่ไม่พอขอเลื่อนหน่อยนะคะ อาจจะอาจจะมุมมองมันแคบนิดนึง <coughs> มาดูต่อ อ่า แล้วก็เป็น Childlike Expression นะ อืม เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ โอเค จะได้เลื่อนได้อีกหน่อย แม่หมอจะบอกว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนสุดยอดเลยนะคะ พลังบุญพลังบารมีของคุณค่อนข้างที่จะเต็มเปี่ยมเลยนะ ใบแรกเนี่ยเป็น prosperity ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความร่ำรวยแบบขั้นสุดน่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ใครที่รู้ตัวอยู่แล้วเนาะว่าคุณสร้างบุญสร้างบารมีมามากน้อยแค่ไหน ใครที่ทำมามากนะคะ ใครที่ทำมามาก แม่หมอจะบอกว่าให้รู้ไว้เลยว่าคุณเตรียมตัวรับความเจริญรุ่งเรืองและความร่ำรวย คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะ คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย ธุรกิจ การเงิน การงาน ทุกอย่างจะถูกปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่ดีมากๆนะคะ คุณจะรู้ <coughs> คุณจะรู้ในหลายๆเรื่องนะคะ รู้ว่าอะไรควรทำ รู้ว่าอะไรไม่ควรทำ คุณจะบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพหรือความเป็นมืออาชีพ มันเป็นแบบนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงการประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดสำหรับชาวเมถุนเลยนะคะ ทั้งการเงินการงานได้หมดเลย หรือแม้แต่กระทั่งการบริหาร แบบนี้จะพูดจาสื่อสารอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทั้งหมดนะคะ เรียกว่า perfect อะ perfect จะหยิบจะจับอะไรมันจะเป็นเงินเป็นทองนะ อีกอย่างตัวคุณเองจะมีเสน่ห์เป็นที่รัก นะคะ จะมีเสน่ห์เป็นที่รักของคนทั่วไปมากๆ แล้วตัวคุณเองก็เป็นเสน่ห์เมตตา แม่หมอบอกเลยนะคะ ชาวเมถุนบางคนถ้าใครเจริญเมตตาบ่อยๆเนาะ เอ่อแผ่เมตตาหรือว่าเมตตากรุณาสงสงสารคนอื่นแล้วช่วยเหลือคนอื่นบ่อยๆอ่ะ แม่หมอจะบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ถูกปกป้อง นะไม่ว่าจะถูกปกป้องโดยคนโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับมองไม่เห็นหรือจะเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยคุณจะถูกปกป้องแบบนั้นแม่หมอบอกเลยว่าแต้มบุญคุณทำมาค่อนข้างดีแล้วตอนนี้แต้มบุญที่คุณสะสมมาเนี่ยมันเต็มเปี่ยมแล้วมันพร้อมให้ผลหรือบางคนให้ผลแล้วก็ได้แต่บางคน กำลังจะให้ผล นะคะเพราะฉะนั้นรู้อย่างเงี้ยทำเพิ่มอย่าประมาทนะคนที่ทำมาเยอะแล้วก็ทำเพิ่มทำทุกวันนั่นแหละเหมือนที่แม่หมอบอกอะ <coughs> นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเมื่อบุญบารมีมันเต็มเปี่ยมอะใบเนี้ยมันขึ้นมามันเหมือนกับว่ามันพร้อมที่จะ ส่งพลังออกมาให้คุณแบบล้นหลามเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จการเริ่มต้น สิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงกำลังประดังประเดเข้ามาสู่ชีวิตของชาวเมถุน จะเป็นลักษณะนั้นแม้แต่กระทั่งร่างกายจิตใจจิตใจคุณก็จะมีความสุขและจะมีความคิดบวกนะคะเวลาคุณจะเริ่มต้นธุรกิจหรือคุณจะรังสรรค์สิ่งดีๆออกมาเนี่ยมันจะมีคุณภาพ <coughs> ขอโทษนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขมันเป็นพลังงานของความสุขความมั่นใจความกล้าหาญ นะพลังคิดบวกมันเป็นแบบนั้น พลังของความแข็งแกร่งที่มันเกิดจากภายในเออนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะมีไพ่ชายไลท์ออกมามันบ่งบอกถึงความสุขของคุณที่ มันสุขแบบเขาเรียกอะไรนะ เออถ้าจะมองเดี๋ยวจะใช้คำว่าไงดีมันเหมือนสุขแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะเข้าใจไหมสุขแบบเด็กๆอะจะสังเกตดูนะเด็กเนี่ยจะ ไม่ค่อยมีเรื่องให้เครียดอืมเรื่องเครียดก็จะน้อยลงนะคะอันนี้จะบ่งบอกเลยว่าแต้มบุญแต้มบารมีของคุณทำมาสูงจริงๆเรื่องเงินจะผลักดันให้สูงขึ้นกิจการงานหรือใดๆก็ตามจะผลักดันให้สูงขึ้นแต่เรื่องของความคิดฟุ้งซ่านหรือจิตที่ไม่เป็นบุญเป็นกุศลมันจะถูกกดให้น้อยลงเข้าใจเนาะเออนะชาวเมถุนจะเป็นในลักษณะนั้นมาดูกันต่อนะคะ <coughs> มาดูกันนะแต้มบุญแต้มบารมีของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน โอ้ Splendor Innocent Joy โอ้มีแต่ไพ่ของความสุขอะแล้วไพ่ของโชคดีนะคะมีแต่ไพ่ความสุขและความโชคดีเข้ามา ชาวเมถุนนะคะแม่หมอจะบอกให้ว่า ตอนนี้ แต้มบุญแต้มบารมีมันเปล่งประกายเนาะมันเต็มเพราะฉะนั้น จากนี้ไปเนี่ยความสุขของคุณจะหลั่งไหลมาเลย นะคุณอาจจะได้เปลี่ยนสถานที่ด้วย คุณอาจจะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่มันรื่นรมสถานที่ที่มันทำให้คุณมีความสุขมากๆสถานที่ที่มีแต่กัลยาณมิตรสวยงาม เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองก็มีความสุขกับการตกแต่ง ร่างกายนะเครื่องหอมเครื่องประดับเครื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นความสุขของคุณกำลังจะมีตรงนี้เข้ามา <coughs> นะแล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะ จิตใจของชาวเมเมถุนเนี่ยจะอ่อนน้อมลงแบบมากๆเลยทีเดียวนะคะแต้มบุญแต้มบารมีสูงมันจะส่งผลทางด้านจิตใจด้วยนะจะอ่อนโยนอ่อนน้อมมากๆนะความแข็งกระด้างถ้าเราเคยมีมันจะอ่อนลงเยอะเลยอืม นะมันจะอ่อนลงแบบเยอะเลยอ่ะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อชาวเมถุนนะคะด้วยบุญด้วยบารมีเนี่ยก็จะส่งผลให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีด้วยบางคนขอพรไว้จะประสบความสำเร็จนะคะ อืมบางคนขอพรเกี่ยวกับในเรื่องของคู่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักเกี่ยวกับในเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในชีวิต คุณจะเจอ คุณจะเจอคนที่ร่วมทางกับคุณแล้วแบบมันลงตัวสนุกสนาน มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ <coughs> อีกอย่างแต้มบุญแต้มบารมีที่ชาวเมถุนมีจะส่งผลในเรื่องของสติปัญญาด้วยคุณจะมีสติปัญญาที่กว้างไกลได้รับโอกาสดีๆที่ไม่เคยได้รับมาก่อนหรือเป็นโอกาสที่ไม่ใช่ว่าใครจะได้ง่ายๆแบบนี้เลย นะคะสุขภาพร่างกายใดๆที่เจ็บป่วยนะแม้แต่เจ็บป่วยที่จิตใจจะหายหมดจะได้รับการเยียวยาด้วยด้วยบุญบารมีที่กำลังฉายแสงหรือส่งผลเนี่ยแหละ <coughs> สุดยอดมากๆเลยนะชาวเมถุนนะคะ อืม จะได้รับการเยียวยาได้รับการฟื้นฟูนะแล้วก็เป็นพลังงานของความสุขหลายๆใบที่เป็นพลังงานความสุขขึ้นมาเยอะมากๆนะ มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันนะแต้มบุญแต้มบารมีของชาวเมถุนนะคะอืม จะส่งผลอย่างไรอีกนะแล้วก็จะ มีมากมายแค่ไหนมาดูกัน <coughs> ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแม่หมอบอกเลยว่าแต้มบุญเต็มแล้วนะคะพร้อมส่งผลอย่างเดียวเลยนะชาวเมถุนโดยส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่ที่เข้ามาฟังแม่หมอต้องบอกอย่างนี้เพราะว่า ดวงนี้มันเป็นดวงรวมเนาะมันไม่มีใครทำดีทุกคนเท่ากันไม่มีนะคนที่ทำดีมากๆคนที่สร้างบุญทุกวันจะรู้ตัวเอง จะรู้ตัวเองนะคะว่าเออบุญเรามันมากแล้วนะพร้อมส่งผลแล้วเราพร้อมจะได้รับ บุญกุศลที่เราทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวเมถุนนะคะ ที่จะมีโอกาสได้สิ่งดีๆแบบ มากมายมหาศาลเลยอ่ะ เออ แต้มบุญเต็มจริงๆอ่ะนะคะ มาดูกันต่อนะ จะมีอะไรอีก ไร โอ้โห ดี ดี วาย support สุดยอดมากๆนะคะ พรที่ขอไว้ก็จะหลั่งไหลมา หลั่งไหลให้ความสำเร็จ มันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ เด่นในเรื่องของคู่ครองมากเลยอะ เด่นในเรื่องของคู่ครองความรักนะคะ ถ้าใครก่อนหน้านี้ในเรื่องของความรักมันผิดอกผิดใจกัน อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข อาจจะมีเกณฑ์ได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่อีกมุมนึงนะคะ คุณอาจจะได้เจอความรักใหม่ที่เป็นที่เป็นคู่กันจริงๆ ที่เป็นเคมีตรงกันจริงๆ ที่มาด้วยบุญวาสนาบารมี อืม ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะบ่งบอกถึงเลยว่า แม้แต่กระทั่งคำพูดของคุณนะก็เป็นคำพูดที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ชาวเมถุนนะคะ เวลาแต้มบุญแต้มบารมีให้ผลนะคำพูดก็ศักดิ์สิทธิ์พูดสิ่งไหนก็จะเป็นสิ่งนั้นมันเหมือนกับว่าคำพูดของคุณจะเป็นจริง อืม นะคำพูดของคุณจะเป็นจริง เป็นลักษณะนั้น การเดินหน้าแล้วนะ ชีวิตจะจากนี้ไปเนี่ย มันจะมีแต่การเดินหน้าละนะคะ มันเริ่มเดินหน้า มันเริ่มเคลื่อนตัวไปข้างหน้า นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามที่คุณอยากจะได้หรืออยากจะให้เป็น แม่หมอจะบอกว่ามันเหมือนกับชาวเมถุนจะสมใจไปซะทุกสิ่งทุกอย่างเลย คุณจะมีโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของคุณมากมายหลากหลายซะเหลือเกินนะคะ ที่ทำที่จะให้คุณได้เรียนรู้ที่จะให้คุณได้มีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ ไพ่นี้ก็คือพลังงานของความสุขอีกแล้วนะคะ เนี่ยความสุขหลั่งไหลมาก การเงินหลั่งไหล นะคะ ขอพร พรที่ขอก็หลั่งไหลมาเลย ไม่ว่าใครขอพรอะไรเอาไว้อะ มาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร มาดูกันนะคะ เช็คแต้มบุญแต้มบารมีของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมาดูกันนะคะ แต้มบุญแต้มบารมีของคุณ มากน้อยแค่ไหนแล้วสำหรับแล้วสำรับเนี้ยจะบอกอะไรนะคะ มาดูกัน <coughs> สีดารามเห็นไหมเด่นในเรื่องคู่มากๆเลย นะคะ โอ้พระแม่ตรีตรีศักติเลยนะ พระแม่ตรีศักติก็จะมีพระแม่สรัสวดี พระแม่อุมา พระแม่ พระแม่ลักษมี มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเดี๋ยวก่อน อันนี้กฤษณะปรับนาคกริยะ โอ้โห คุณดูนะคะ เงินทองกองเป็นภูเขา บารมีเต็มไหมคุณดูหน้าเอา คุณดูนะคะ ว่าบารมีเต็มหรือเปล่า นี่ สุดยอด คุณเตรียมรับความร่ำรวยแม่หมอพูดแค่นี้เลยนะ ความร่ำรวยนะ ส่วนใหญ่จะมาจากคำพูดของคุณ คำพูดคุณมีพลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณจะรวยได้ด้วยคำพูดของคุณ คำพูดจะสร้างเงินสร้างทอง ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดดีมากๆนะคะ บารมีเต็มเต็มจนแบบไม่รู้จะเต็มยังไงแล้ว ชาวเมถุนเต็มมาตั้งแต่ใบแรกเลย แล้วสำรับนี้ก็บอกอีกนะคะ <coughs> นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะสามารถบางคนหาหาเงินน่ะได้หลากหลายลู่ทางมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรอ่ะ มันสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณทั้งหมด ทั้งหมดจริงๆ เดี๋ยวมันจะหลั่งไหลเลยนะคะ ทำธุรกิจอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไม่มีขาดทุนนะ แต่ละธุรกิจเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มทำกำไร มันเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยชัยให้พรให้การช่วยเหลือ ให้คุณสมหวังทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการ หรือแม้แต่กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ชาวเมถุนอยากทำอะไรรีบทำ ทำเลยนะคะ อธิษฐานบุญอธิษฐานบารมีของตัวเองแล้วทำเลย อืม มันเป็นลักษณะนั้น เรารู้แล้วนี่แต้มบุญเราพอที่จะอธิษฐานสำเร็จใช่ไหม เรารู้แล้วนี่ว่าแต้มบุญเราพอที่จะทำธุรกิจหรือทำงานอะไรประสบความสำเร็จแล้วมันไปได้ดี ทำเลยค่ะ มันเป็นแบบนั้น บางคนไปเด่นในเรื่องของคู่ไม่เหมือนกันนะ บางคนเด่นเรื่องเงินอย่างเดียว เพราะว่าอะไรรู้ไหม ดวงคนเราไม่ได้มีเนื้อคู่กันทุกคน ดวงคนเราไม่ได้มีเนื้อคู่กันทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางคน คนที่ไม่มีคู่จะไปเด่นเรื่องเงินกับเรื่องงานแบบขั้นสุดเลยนะคะ แต่ถ้าคนมีคู่ ดวงจะมีคู่มันจะถูกดึง <laughs> นะ มันจะถูกดึงนะ มันจะกระจายนะ เออ อะไรอย่างนี้ เงินอาจจะน้อยหน่อย แต่คุณจะได้คู่ที่แบบ คุณจะได้คู่ คู่ที่สมหวังอ่ะ คุณจะได้คู่ที่สมหวังสมความปรารถนา แม่หมอบอกเลยต้องมีคนไปขอพรเรื่องคู่แน่ๆ พระตรีศักติเนี่ยขอพรเรื่องความรัก สำเร็จทั้งด้านความรัก แม่หมอบอกเลยนะ ตรีศักติเนี่ยนะ สำเร็จทั้งในเรื่องของความรัก สำเร็จทั้งในเรื่องของการเงิน สำเร็จทั้งในเรื่องของสติปัญญา อืม นะ เรียกว่าไพ่ใบนี้มาเนี่ย คุณได้ครบทุกทาง เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นเสน่ห์เมตตานะคะ เสน่ห์เมตตาจะดึงดูดทุกอย่าง อืม ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงบุญบารมีของคุณมั่งคั่งมหาศาลด้วยเหมือนกัน แล้วเด่นในเรื่องของคำพูด คำพูดจะสร้างโอกาสให้กับชีวิตของคุณมากมายมหาศาลนะ เพราะฉะนั้นเร่งพูดเข้า <laughs> นะ ขายอะไรรีบพูดเลยนะ รีบไลฟ์สดรีบขายเลย เออ ใช้คำพูดเยอะๆนะคะ นะ คุณจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนคน คนจะมีความสนุกสนานกับชีวิตมากขึ้นน่ะ เออ มันเป็นลักษณะนั้นด้วยนะ นะคะ จะมีความสุขสนุกสนานกับชีวิตความเป็นอยู่กับชีวิตการทำงานอะไรของคุณแบบเนี้ยมากขึ้น เออ มันจะเป็นลักษณะของคน เอ่อ คนกระตือรือร้นไหม หรือคนที่มันมีพลังอ่ะ เออ มันเป็นลักษณะนี้นะคะ มาดูกันต่อค่ะ มาไพ่จะเล่าเรื่องว่าไงอีกนะ แต้มบุญแต้มบารมีของชาวเมถุน อุ้ยสุดยอดนะ ตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ เอ่อ สอนพรหมมาสโอ้โห พระอินทร์ แม่หมอว่าเราดูแค่นี้กันก็พอแล้วมั้ง <laughs> ขึ้นพระอินทร์มาก็จบแล้วไหม โอ้โห พระแม่คายตีเทวีอีกนะ อันนี้เป็นอะไร อ่า พระขันธกุมาร โอ้ เยี่ยมยอดจริงๆ <coughs> แม่หมอต้องบอกว่า แต่สิ่งที่เห็นนะ มันจะมีบางพวกบางคนที่บารมี ไม่ได้เยอะมาก แต่ถามว่ามีไหม มี แต้มบุญแต้มบารมีอ่ะ มีแต่ว่ายังน้อยอยู่ต้องทำเพิ่มนะ มีนะคะ เออ โผล่มาให้เห็นแล้วนะ ตอนแรกยังไม่ ยังไม่โผล่เนาะ เออ อันนี้โผล่มาให้เห็นแล้ว ต้อง แต่ว่า แต่ว่าจะได้รับผลบุญผลบารมีนะ ตอนนี้ไหม ได้รับนะ เออ ได้รับแต่อาจจะไม่ได้เหมือนกับใบนี้ อาจจะไม่ได้เท่ากับอันนี้ นะคะ อันนี้หมายถึงว่าคุณ คนที่มีบารมีเต็มจริงๆ คุณจะได้แบบ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงอะ เหลือเฟือกว่า จากที่อยากได้อะ เหนือกว่าที่อยากได้หลายเท่าตัว แต่สำหรับบางคนบางท่านอะ แต้มบุญน้อยลงมาหน่อย ก็จะได้ระดับนี้ อันนี้เห็นภาพเนาะ เออ แม่หมอให้ดูภาพนะ เห็นภาพเนาะ จะได้ระดับนี้ แต่ได้ไหม ได้ เพราะฉะนั้นแต้มบุญแต้มบารมีจะลดหลั่นไปตามบุญบารมีของแต่ละคนนะคะ อืม อันนี้ขึ้นมาเพราะอะไร และติดกับไพ่นี้ด้วย เป็นไพ่เด็ก นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็จะมีคนที่บารมีอ่อนหน่อยนะ แต่ที่ไพ่โชว์ขึ้นมาให้เห็นก็จะมีประมาณนี้นะคะ เออ ถ้าเราอยากได้เยอะ เราอยากได้บารมีมาก เราต้องทำเพิ่ม นะ บารมีเนี่ย เราต้องทำได้ด้วยการปฏิบัติธรรมนะ เออ นั่งสมาธิ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้คือการสร้างบารมีนะคะ แต้มบุญเนี่ยก็คือทำทานเนอะ อืม ทานศีล สมาธิ ทานศีลภาวนานะ ต้องทำให้ครบมาแหละนะคะ ถึงจะได้ทั้งบุญได้ทั้งบารมีแบบนี้เป็นต้น นะ มีพระอินทร์ขึ้นมา คุณดูนะ เป็นไพ่ที่เป็นท่านเป็นเทพที่บุญหนักศักย์ใหญ่เนาะ เออ เป็นพระอินทร์ <coughs> เป็นหัวหน้าเทวดาน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็บ่งบอกถึงเลยแหละว่า แต้มบุญแต้มบารมีของชาวเมถุนที่บอกไปนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนใหญ่นะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คนที่เข้ามาฟังอ่ะ บุญเยอะมาก นะคะ ที่แม่หมอเห็นบุญเยอะมากนะ ตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณไพ่ใบนี้ขึ้นมา จะเวลาส่งผล ดีให้กับชีวิตของคุณน่ะ คุณจะยิ่งใหญ่มากๆนะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรทุกอย่างมันจะปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไว เฉียบแหลมทันคน มันจะปรับตัวได้เข้ากับทุกสถานการณ์ แล้วสติปัญญาคุณพลิกแพลงได้ทุกๆเรื่อง มันจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ อืม คุณจะสามารถพลิกแพลงสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็เหมือนกับคุณจะมี คุณจะได้ทักษะพิเศษหรือเขาเรียกอะไรนะ ศักยภาพพิเศษพิเศษอะไรบางอย่างในตัวคุณน่ะ มันจะผุดขึ้นมา มันอาจจะเป็นความเก่ง หรือมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะใช้ในการเลือก เลือกอะไรจะเลือกได้ถูก ทำอะไรจะถูกเป้า ถูกตำแหน่ง เข้าใจไหม เออ มัน มันจะมี คุณจะมีทักษะตรงนี้เกิดขึ้นมาด้วยนะ นะคะ เมื่อบุญบารมีส่งผลปุ๊บเนี่ย นะ มันจะทำให้มีในเรื่องของปัญญาเนาะ เออ ใช่ใช่ จะทำให้มีในเรื่องของสติปัญญาที่มันเฉียบแหลมนะ จะไม่ตกระกำลำบากเลย นะคะ ถ้าจังหวะใดที่มันมีช่วงที่แบบว่าเราอาจจะต้องแบบรับวิบากกรรมบ้าง เดี๋ยวคุณจะมีบางอย่างเข้ามาช่วยคุณแบบกระทันหัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว จะมีบางอย่างเข้ามาช่วยคุณแบบกระทันหันทันท่วงที จะไม่มีการทำให้คุณแบบต้องโหด แย่ถึงขั้นแบบตายไปเลย ไม่มีทางนะคะ มาดูกันต่ออีกห้าใบสำหรับสำรับนี้มาดูกัน กฤษณะอรชุน โอ้ยโดดเด่นด้านความรักจริงๆนะ คุณความรักของคุณมาในแบบระดับสูงด้วยนะ เออจะบอกว่ายังไงเขาอาจจะสูงกว่าคุณก็ได้ หรืออาจจะแบบถ้าคุณสูงเขาก็จะสูงเท่าคุณ จะไม่มีการต่ำกว่าคุณ เออ จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ความรักของคุณน่ะ จะมั่นคงมากๆ แล้วรวยด้วย คนที่เข้ามาจะร่ำรวย นะ แต่ถ้าใครมีคู่คู่อยู่แล้วนะคะ แม่หมอก็บอกมีคู่อยู่แล้ว แล้วสมมติว่าคู่ไม่รวยอะนะ เออ อยู่ด้วยกันอาจจะรวยขึ้นก็ได้หลังจากนี้ไป แบบนี้เนาะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอถึงได้บอกว่ามันแล้วแต่กรรมของคนอะเออ แต่ถ้าใครยังโสดอยู่นะคะ แล้วอยากมีคู่หรือดวงมีคู่อะ สร้างบุญบารมีไว้เยอะๆ คุณจะเจอคู่ที่วาสนาดีมากๆ สูงกว่าคุณหรือว่าเท่ากับคุณ จะไม่ต่ำกว่าคุณนะคะ แล้วมั่นคงทางด้านการเงินมากๆ อืม มั่นคงร่ำรวย จะ จะเข้ามาขอโอกาสขอความรักกับคุณเออช่วงนี้จะมีคนมาขอความรักด้วยนะชาวเมถุนนะคะเออก็ลองดูนะอันนี้กรณีสำหรับคนที่มีคู่เนาะเออแต่ถ้าไม่มีคู่ก็แล้วไปอืม ถ้าไม่มีคู่อาจจะมีเข้ามาด้วยแหละแต่คุณอาจจะไม่เลือกไงมันก็เป็นลักษณะนั้นได้นะคะเพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะชาวเมถุนมีครบทุกเรื่องเสน่ห์ก็แพรวๆเลยนะคะเออแต้มบุญบารมีมันเต็มอ่ะใครเห็นใครก็รักมันเป็นเสน่ห์มหานิยมมากๆเลยนะสำหรับเมถุนนะเตรียมรับสิ่งดีๆนะเตรียมรับเอ่อโชคลาภคุณงามความดีต่างๆนานานะคะ จะทำอะไรก็จะทำได้ถูกจะถูกตรง จะเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อจะตรงกับสิ่งที่คุณต้องการอ่ะจะได้บุกเบิกจะได้ลุยไปข้างหน้าเออแบบนี้เป็นต้น แล้ว แล้วแต้มบุญแต้มบารมีของชาวเมถุนเนี่ยนะ ก็จะสามารถทำให้คุณชนะ ต่ออุปสรรคความเครียดปัญหาความกดดัน ปัญหาที่มันแก้ไขยากคุณก็จะทะลุปุโป่งไปเลยหรือเรียกว่าแทงตลอดอ่ะเออมันเป็นลักษณะนั้นนะคะ อืมโอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ด้วยขอให้คุณมีความสุขโชคดีเจริญรุ่งเรืองสวัสดีค่ะ